Monster kill.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ใดที่มีปัญหาทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม สำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีสายปั่นทุกท่านด้วยนะครับ มาอีกแล้วกับมาจองเวสองนะครับนะ วันนี้ก็ทุนมาที่ เจ็ดร้อยสี่สิบบาทนะครับ มาดูหน้าเกมมาจองเวสองกับเช้าวันจันทร์กันดีกว่าผมว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ auto ห้าสิบหมุน bet สามบาทมาดูกันเลย จะปังหรือเปล่าวันนี้ ยังไงอุ้ยสองกลมมาว่ะ เออพอได้ครับผมสิบสองบาท มีต่อหรือเปล่ายังไงอีกมาห้ากลมไหล เออยังมีกำไรให้อยู่ อีกสักนิดนึงมาอย่าเพิ่งเงียบนะ จัดมาสวยครับหมุนฟรีไปซีช็อตนี้ ยังไงยังไงลั่นลั่นมาวายหนึ่งตัวครับหลังคาไหลสวยวายหนึ่งตัวจัดห้าขีดมาต่อ เฮ้ยมา เอาอีกเอาอีก มาสวยแล้วเริ่มมาสวยแล้ว เออมาเรื่อยๆหน่อย จะมีอีกไหมหลังคาไหลวะ สวยดิอือหือถ้าสามกูมาช่องสามจะสวยกว่านี้อีกนะครับนะ เออ ยังพอมีตัวแทนได้อยู่ เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย เออสองขีดไหล โอ้โหไม่ถึงบาทด้วย อีกสักนิดนึง โอ้โห ว่าวรัวๆแจกน้อยๆกินหนักๆสุดยอด จัดมาต่อครับผมห้าโกมเออไหลมาสวยมีห้าขีดให้ เออขาดทุนนิดเดียวไม่เป็นไร อีกเก้าหมุนมา จัดมาจัดมา เฮ้ย เออไว้สามตัวครับช็อตนี้เออไหลแล้วยังไงต่อ อือหือมาต่อสวยครับห้าขีดช่องแรกโอ้ยยังมีหลังมาไหลไว้หนึ่งตัวไหลไปดิ จัดมาโอ้โห หวังห้าขีดไม่มาแต่ก็ไม่เป็นไร รางวัลเมกะมาแล้วจบที่หนึ่งสองเก้านะครับนะอีกสามหมุนจะเป็นไง เออปิดท้ายไหลมาสองขีดจัดต่อ เออ โอเค ก็ถือว่ายังบวกมาอยู่ยี่สิบบาทมารอบนี้ขึ้น bet ห้าเลยแล้วกันครับผมเหมือนเดิมครับห้าสิบหมุน มารอบนี้ bet ห้าแล้วนะ จะทำให้ผิดหวังล่ะ มาครับผมหกบาท เออมาวายหนึ่งตัวครับยังไงโอ้โหวายหนึ่งตัวไม่มีตัวเชื่อมอีก เออยังไงฟรีเกมอืมไม่มา สวยครับห้าขีดต่อ ยังพอได้ เชิบเชิบมาหน่อยเชิบเชิบ โอ้โห ยังไงครับช็อตนี้ วอลลัวจัดเลยอะ แบบนี้จะเป็นยังไงต่อ ถ้าดูจากสีแล้ว เออ มาวายสองตัว ดูจากสีแล้วอะไรอะ พูดซีซัวจริงๆนะนี่ <laughs> มาต่อครับมาต่อ มาครับมา เฮ้ย อย่าทำกันแบบนี้นะ มาวายหนึ่งตัวครับ โอ้โห วายหนึ่งตัวไม่ไหล ยังไงเฮ้ย อย่ายอมดิเฮ้ยอย่ายอม สวยครับวายสองตัว ไหลแล้วไหลแล้ว ห้าโกมาต่อ อีกนิดนึง อืม สวย ถือว่าพอได้อยู่นะครับนะสามสิบสี่บาท อีกแปดหมุนนะ อือหือวายมาเสียดายจริงๆ ไม่ไหลเนี่ย มาครับวายหนึ่งตัวครับ ไหลห้าขีดไปแล้วยังไง โอ้โห สองกลมอีกนิดเดียวเองเมื่อกี้ มาดิวายสองตัวช็อตนี้ ไหลหลังคาไปกับสองขีดมาวายสองตัวอีกแล้วยังไง โอ้โหสามกลมหายไปไหนช่องหนึ่งอ่ะ เออ ช็อตที่เคยมาก็ไม่มา ยังไงดีมา ใจร้อนนอนวัดนะครับนะ รอบนี้ขึ้นเบียดเจ็ดเหมือนเดิมห้าสิบหมุน ไว้หนึ่งตัว เออ จบที่สองบาทนี่แหละ เอาให้มันสุดๆไปเลยวันนี้ จัดมา ยังพอได้ มาวายหนึ่งตัวครับ สองขีดไหล โอ้โห ยังมีต่ออยู่ว่ะ คิดว่าจบไม่กี้ไม่จบ เออ วายหนึ่งตัว อือตัวแดงหายแล้วช่องแรก มาดิ ยังไง สี่เหลี่ยมไหลแล้วยังไง โอ้โห อยากได้วายเต็มหน้า เออ ไหลมาวายสองตัวครับ อืมวายสองตัวไม่ไหล ช็อต combo ยังไม่เห็นเลยนะนี่ วันนี้นี่ เอาหน่อย เอาหน่อย เออ โอ้โห หลังคาช่องแรกหายว่ะ สวยครับ ไหลแล้วไหลแล้ว แต่ไม่หนักเท่าไหร่ ไม่เก้าบาทกำไรสอง ฟรีเกมจะแข่งไปไหนเนี่ย จัดมาให้หน่อยดี เออ วายสองตัวอีกแล้วยังไง ไหลมาสวยครับห้าขีดช่องแรกต้องมา โอ้โห ไม่มา อะไรวะ หวังอยากได้อะไรนี้ไม่เคยมาให้เลยนะ ไม่เคยทำถูกใจเลยทุกวันนี้ เริ่มแข็งข้อแล้วไง เดี๋ยวต้องมาจัดหนักๆซะแล้วนี่ มามามาสามกลมยังไง โอ้โห สามกลมช่วงแรกเนี่ย เออ ให้มันรู้กันไปวะ ว่ากินเอากินเอา มา โอเค เหลือสี่ร้อยสิบหกบาทสุดท้ายแล้ว มาเบ็ดเก้าบาทนะ จะต่อชีวิตได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ รอบนี้ไปเหมือนเดิมครับ ห้าสิบหมุนครับ มาดิวายสองตัว ไหลไปสวยสี่สิบบาท อือหือ ไม่มีต่อซะด้วย เออ อีกสักนิดนึงมา พอได้หน่อย อือหือ เกมเงียบคนก็เงียบ มาครับผมวายหนึ่งตัวครับ เออ แปดสิบสอง อือหือ ไม่จัดต่อด้วยนะ อย่าทำแบบนี้กับเฮียซี เฮ้ย ไหลหน่อย ไหลหน่อย สวยครับ มีต่อตรงไหนเอ่ย มาครับวายหนึ่งตัวครับวายหนึ่งตัว เออ ไหลมาสี่เหลี่ยมวายหนึ่งตัวครับ สองกลมไหลมาจัดมาวายหนึ่งตัว โอ้โหสิบหกบาท มีต่อ แน่ๆ โอ้โห แน่ตรงไหนวะเนี่ย เอาหน่อยดี เอาหน่อยดี เฮ้ย ทุนต้องเจ็ดร้อยเลยนะ เหลือสามร้อยสามสิบเจ็ดบาทแล้วเนี่ย ไม่ทำแบบนี้กับเฮียซี สวยครับ วายสองตัวครับ อือหือ เราไปอยู่ไกลเกิน จัดมา จัดมา อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ เออ ไหลมาอีกสักนิดนึง สวยครับ อือหือ อีกนิดเดียวเอง มาสิบสองหมุนปิดท้าย ไหลมาต่อ แต่ฟรีเกมยังไม่เห็นเลยนะ ต้องตามล่าหาฟรีเกมแล้วแหละช็อตเนี้ย อีกเก้าหมุนเนี่ย จะมาให้หรือเปล่าเออ เออ ไหลมาไหลมา สวยไหม อื้อหือ ไม่สวยเท่าไหร่ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ตอนนี้ โอ้ย อาเชิบไหมน่ะ อีกสักนิดนึง เฮ้ย มา ลองดูดิ สิบหมุน จะเป็นยังไงอีกอะโอ้โห เมื่อกี้อีกนิดเดียว ถ้าหล่นแบบนี้มานะเมื่อกี้นะ ได้ฟรีเกมเลย แต่ไม่หล่นนะดิ เสียดายอยู่ เออ มาอีก เก้าสิบแปดบาทเว้ย มาต่อวายสองตัวครับ โอ้โห วายสองตัวไม่ไหลอปติโทเอ้ย มา ย้ำไปต่ออีกสิบหมุนสิปะ มาวายหนึ่งตัว ไหลสองกลมไปให้มันรู้เรื่อง อือหือกำไรอยู่ โอ้โหเงียบกันเกินสุดยอดมาลดเหลือบิดห้าเลยแล้วกันครับผม กดเองก็ไม่น่าเป็นไรหรอกเนาะ มามา สวยครับวายหนึ่งตัว ไหลแล้วไหลแล้วยังไง โอ้โหห้าขีดช่องสองหายอีกแล้ว เคยแบบ ตั้งใจอยากได้ตัวนั้นตัวนี้ไหมแล้วมันไม่มาให้อ่ะอาการมันเป็นยังไงวะเสียจริงๆนะเออ แต่ตอนนี้เนี่ย ทุนแค่หนึ่งเจ็ดสองนี่ จะพอมีโอกาสได้เห็นฟรีเกมหรือเปล่าครับ คือตอนนี้นี่ฟรีเกมแข็งมากเลยนะ ผมยังไม่เห็นเลยเนี่ยยังไม่มาให้ผมเลย ถ้ามาให้จะบังหรือเปล่าเท่านั้นแหละแต่ไม่รู้ว่าดิว่าจะได้หรือเปล่าอ่ะเออ เอาหน่อยเอาหน่อย อย่ายอมอย่ายอม ต้องหาให้ได้อะวันเนี้ยฟรีเกมอ่ะ เอ้ย มาวายหนึ่งตัวละละละลายไปเลยเลยแล้วเออมาอีกหน่อย สวยพอได้สิบสองบาท โอ้โหจะขึ้นหรือเปล่านะ กับทุนเหลือแค่ร้อยสิบกว่าบาทเนี่ยโอ้ยสวยดีครับมาให้แล้วฟรีเกมมาให้แล้ว ยังไงครับผมไหนขอดูหน่อยดิ โอ้โหอุตส่าห์ตามหาตั้งนานมาไม้แรกมังกรกระโดดแล้ว โอ้โหไม้แรกเงียบ ไม้สองเออสวยห้าโกมาวายหนึ่งตัว โอ้ยจ่ายมาห้าเอ้ยจ่ายมาหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เองเหรอ จัดมาอีกหน่อยเออวายสามตัววายสามตัวไหลไปสวยครับร้อยห้าสิบ อย่าหยุดโอ้โห ถ้าไม่หยุดนะยังมีโอกาสได้ลุ้นฟรีในฟรีเลยนะครับนะแต่ไม่เป็นไร ได้มาอีกอยู่ร้อยห้าสิบกว่าบาท จัดมาต่อ กับอีกหกไม้ปิดท้าย เออห้าขีดมาวายหนึ่งตัวครับ โอ้ยไม่ยี่สิบสี่บาทว่ะ เป็นไงเป็นกันละวันนี้ มาต่ออีกสองไม้ปิดท้าย ปิดท้ายแล้วยังไงเออลั่นลั่นห้าขีดมาวายหนึ่งตัวครับไหลสามกลมสวยวายหนึ่งตัว ห้ากลมมาช็อตนี้วายสองตัวยังไง โอ้โหยังมีสองกลมมาให้เก้าสิบบาท เออโอเคนะครับนะมาท้ายแจกก้อนโตมานะครับจบวันที่สองสามแปดนะครับนะ โอเคครับผมโอเคโอ้โหอุตส่าห์ตามหาพี่เกมมาตั้งนานแต่มาต้องสี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับนะ โอเค ไม่ไปต่อแล้วหยุดแค่นี้แล้วกัน ถือว่า จะได้เจ็บไม่หนักไง น่าจะเจ็บก็อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบกว่าบาท โอเคนะครับนะ วันนี้ก็ขอตัวลาเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฮียสายปั่นให้ผมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนผมสวัสดีครับ